เรื่องนี้เป็นเรื่อง Sky Walk เขาท่าเพชรนะครับ ซึ่งโครงการนี้ทางปปชสุราษฎร์ก็จะดำเนินงานติดตามต่อไปว่าความล่าช้าที่เกิดขึ้นนั้นก่อให้เกิดความเสียหายต่อหน่วยงานของรัฐหรือไม่ ถ้าหากเกิดความเสียหายแล้ว บุคคลใดจะเป็นผู้รับผิดชอบตรงนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้รับจ้างผู้ว่าจ้างนะ เรื่องนี้เป็นเรื่อง Sky Walk เขาท่าเพชรนะครับ Sky Walk เขาท่าเพชรโครงการนี้งบประมาณดำเนินการประมาณสามร้อยกว่าล้านนะครับ ปรากฏว่าสัญญาเดิมของโครงการเนี่ยสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกเจ็ด ที่ผ่านมา แต่ได้มีการขยายสัญญาไปหนึ่งครั้งโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ลงนามอนุมัติขยายสัญญาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกเจ็ด ขยายสัญญาไปสิ้นสุดณวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม หกเจ็ด ปัจจุบันงานแล้วเสร็จ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เบิกจ่ายไปแล้วแค่หนึ่งงวดนะครับ จากทั้งหมดเก้างวดนะครับ มูลค่าที่เบิกจ่ายไปแค่ ห้าจุดแปด ล้านบาท งานที่ล่าช้ากว่าที่กำหนดคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้รับจ้างเนี่ยทิ้งช่วงการทำงานไปตั้งแต่เดือนตุลาแล้ว แต่เมื่อเดือนพฤศจิกาก็ได้ทยอยเข้ามาทำงานบ้างนะครับ งานทำค่อนข้างจะล่าช้า ท่านรองผู้ว่านะฮะ ท่านรองผู้ว่าซึ่งรักษาราชการแทนผู้ว่าปัจจุบันเนี่ย ก็ได้มีการนัดประชุมติดตามการทำงานร่วมกับเจ้าที่โครงการอยู่นะครับ และผู้รับจ้างเพื่อเร่งรัดการทำงานกันต่อไป ซึ่งเรื่องนี้ทางปปชสุราษฎร์ ก็ได้ลงพื้นที่ร่วมกับผู้ตรวจราชการของปปชนะครับ ก็ได้ลงพื้นที่ไปดูแล้วว่ามีความล่าช้าจริง ซึ่งโครงการนี้ทางปปชสุราษฎร์ก็จะดำเนินงานติดตามต่อไปว่าความล่าช้าที่เกิดขึ้นนั้นก่อให้เกิดความเสียหายต่อหน่วยงานของรัฐหรือไม่ ถ้าหากเกิดความเสียหายแล้ว บุคคลใดจะเป็นผู้รับผิดชอบตรงนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นผู้รับจ้างผู้ว่าจ้างนะฮะ จะติดตามตรวจสอบต่อไปครับ จึงเรียนมาเรียนมาเพื่อโปรดทราบครับ